อาจารย์เบียร์คือใคร
ก็คือกูนี่แหละจะคือใครล่ะ
ก่อนจะนิ่งผมเชื่อว่าอาจารย์ซิ่งมาก่อน
ก็เมื่อก่อนนะเราก็เคยใช้ชีวิตแบบสุดมาก่อนคือวัยรุ่นนะผู้ชายมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องแบบสุดทุกทางทุกด้าน
ตั้งแต่สมัยเรียนเรียนที่ไหน
เรียนมากรุงเทพ
เฮ้ยรุ่นพี่เหรอ
นี่รุ่นผมรุ่นพี่เขา
รุ่นพี่รุ่นพี่ใช่
เออรหัส
ผมนี่รหัสสองเก้า
อ่า
โอ้สองเก้าอะไรอาจารย์เพิ่งเกิดนะ สองเก้านะ
อาจารย์เพิ่งจุติอาจารย์เพิ่งจุติอยู่บนโลกนี้
เออ จุติแปลว่าตาย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กูยังไม่เกิดใจกูตายแล้วนะ
อาจารย์อายุ
สามสิบแปด
สามสิบแปด
รหัสสี่เจ็ดของอาจารย์ปีสี่เจ็ด
โอ้ย
อืม
นี่สองเก้านี่สี่เจ็ดน่ะ
เรียนคณะอะไรอาจารย์
นิเทศศาสตร์
อ๋อ
นิเทศศาสตร์เรียนนิเทศเรียนนิเทศ
โอ้แสดงว่าสมัยเรียนนี่ก็เต็มที่
ก็เต็มที่ก็คือถ้าไม่ได้เรียนเลยนะไม่ใช่เต็มที่ด้านการเรียนนะเต็มที่ด้านการเที่ยวอย่างเงี้ย
เออจริงเหรอ
คือวัยรุ่นมันเที่ยวไงมันก็เป็นเรื่องปกติเราเด็กแบบเหมือนแบบว่าถูกเก็บกดมาสมัยเรียนอย่างเงี้ยสมัยเรียนมปลายพ่อแม่ไม่ค่อยออกไปไหนพอเราไปอยู่หอมันก็ออกเต็มที่เลยไงเราไม่เคยเจอเราก็ได้เจอเรียกว่าใจแตกกันแหละชีวิตก็คือแตกเลยอย่างเงี้ย
ครับ หนักขนาดแบบชอบเที่ยวแบบนี้ไหม
นี้เมื่อก่อนก็ทำมาก่อนแต่ว่าเที่ยวอย่างเงี้ยคือสมัยที่เราทำงานแล้ว เพราะว่าเราเด็กนักเรียนเนาะเราไปเที่ยวไม่ได้เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นอย่างเงี้ยเอออ่าใช่ด้วยนะใช่ สันดานมันออกก็เดี๋ยวละ
อาจารย์เที่ยวอะไรอ่ะตอนสมัยก่อนเมื่อก่อนที่เป็นนักศึกษา
ก็เที่ยวผับเที่ยวบาร์ตามปกติเที่ยวมอธรรมศาสตร์บ้างอะไรบ้างก็ดื่มหมดทุกอย่างก็กิน
ดื่ม
เต้นไหม
เหล้าก็ทำหมดอะอะไรที่ทำได้ก็ทำ
มึงอยากจะบอกให้อาจารย์เต้นให้ดูไม่ได้นะไม่เอานะมึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโขกเลยครับ
เออ
ไม่มีรายการไหนที่จะมาอาจารย์เบียร์เต้นหน่อยครับไม่เอาเขาเอาไปทำ เอ ไอ แล้วผมได้ดูที่มี
ผมคุยแล้วคุยแล้ว
นุ่นกับโบ
มีใครนะ
นุ่นกับโบนุ่นอะไรนะ
มีอาจารย์แล้วก็มีแพรรี่
มีแพรรี่แล้วก็มี
พระพระพระปี
คุณพระที่
พักปีนเสา
เสา
พระบินสาว
คุยแล้วก็นี่โคตรตลกเลยอ่ะ
โบจ้า
คุณแพรรี่ถามอาจารย์ว่าอาจารย์รู้สึกยังไงเมื่อเห็นคลิปเต้นเงี้ยโกรธไหมอาจารย์บอกกูไม่โกรธหรอกกูขำแต่ที่จะมีกูโกรธอย่างหนึ่งคือทำไมกูเต้นแรงที่สุดในรายการ
เออ
นี่แหละที่กูโกรธที่สุดคืออันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเต้นแรงสุดจริงๆเต้นแรงสุดจริง
โอ้แล้วเขาเต้นสุดจริงๆเขาเป็นตัวนุ่นโบอะไรสักอย่างอยู่ทางขวา
เออ คำถามคือทำไมต้องไปกูเออเขาบอกว่าแรงตามปากปากปากเราแรงเออ
อืม อ๋อ ปากแรงก็ตามนั้นไป
เออเขาก็ตามนั้นไปอะไรอย่างงี้ ทำไมต้องไปกูคำถาม
ตัวนี้ใช่
พูดถึงว่าสมัยวัยรุ่นก็คือกินเที่ยว
ใช
แล้วอ่ะที่เราคุยกันอ่ะเอาอบนวดอ่ะ
่ อืม
ก็ไป
ไปคือเราทำงานไงเวลาเรา connection deal กับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราอยากได้งานจากเขาอ่ะเราก็ต้องพาเขาไปลงตรงเนี้ยมันได้แน่ไงมันเป็นวิธีเดียวที่พาเขาไปเปย์เต็มที่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเวลาเขาไปเราไปก็ไปด้วยมันก็สนุกเราก็ต้องลงกับเขาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละเป็นงานตอนหลังก็เป็นสันดานเลยทีนี้ <laughs> เออมันเริ่มไปเรื่อยไงทีนี้
ขออนุญาตถามว่าความรู้สึกยังไงกับการลงไปตรงนั้นเป็นหม้อใช่ไหมที่ที่เขาเรียกเรียกกัน
มามามา
คนไม่มีใครก็ถามหรอกผมขออนุญาตแล้วกันอาจารย์
เรียกว่าหม้อหม้อสุกี้
มาสุกี้มันก็ดีไงมันก็ดี
แล้วเราชอบน้ำน้ำชอบน้ำเย็นหรือชอบน้ำร้อน
ชอบได้หมดเลยทุกอย่างแต่น้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดแต่ขอให้กูได้ลงแค่นั้นแหละ
ตอนที่ลงไปอาจารย์แหวกว่ายเลยไหม
กูมุดมุดอย่างเดียว กูมุดล้วนอะนะเออ
อืม หูอาจารย์ก็สุดเหมือนกันนะ
สูตรสูตรเราทำมาหมดไงเราถึงบอก
ทำงานอะไรฮะถึงต้องต้อง
ตอนนั้นเราเป็นการตลาดอย่างผู้จัดการฝ่ายการตลาดเราก็ดิวทุกอย่างไงการตลาดมันต้องดิวหมดจัดซื้อเราก็ต้องทำทุกอย่างเราก็ต้องทำสั่งอะไรก็ต้องทำหมดเราไปขายงานไงเพื่อให้แบบลูกค้าซื้อสินค้าเรา
ยังไงก็ต้องให้ซื้อทุกวิถีทาง
ใช่ทุกวิถีทางเพราะวิธีทางเดียวง่ายที่สุดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เราไปตัดสินใจเขามันไม่ค่อยมีผู้หญิงส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้ชายซะมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าพอเรามาเป็นผู้ชายมากผู้หญิงเนี่ยเราก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ผู้ชายเนี่ยพอเราเป็นผู้ชายปุ๊บเนี่ยมันมีเรื่องเดียวคือผู้ชายมันตอบสนองต่อความต้องการเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุด
อืมแล้วจุดจุดหักที่แบบทำให้อาจารย์เป็นแบบนี้มันคืออะไรฮะ
ก็ใกล้ตายใกล้ตาย ช่วงเวลาเสี้ยวสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าเราจะตายจากการป่วยโควิดโควิดที่เขาตายกันเยอะๆแล้วอาจารย์ติดโควิดในช่วงนั้นแล้วไข้อาจารย์สี่สิบองศาแล้วมันเพ้อเลยมันเพ้อแล้วเรารู้สึกแบบเราดูข่าวมาในทีวีว่าตายคาบ้านแล้วนักข่าวเข้าไปทำรายการอืดในบ้านเนี้ยเราคิดว่าเราต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆแล้วตอนนั้นเราไม่ได้อยู่กับใครไงแล้วเราก็ดูแลตัวเองอ่ะเออดูแลตัวเองแล้วท่านั้นอ่ะตอนเรารู้สึกว่าเราจะมันจะตายแน่ๆแล้วเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อเราศรัทธาในสมัยที่เราเป็นหมอดูร่างทรงเนี่ยมันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเราก็เลยเริ่มต้นว่าถ้าเราจะหายเนี่ยเราจะตั้งใจในการทำความเพียรในการปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้ววันนั้นเรารอดตายตลอด สามสี่ วันที่อาจารย์ป่วยเหมือนตายเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราตัดสินใจได้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
เราต้องเร่งความเพียรนับจากวันนั้นในโรงพยาบาลเนี่ยอาจารย์ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิมาตลอดแต่ยังเป็นหมอดูอยู่นะแต่เราเร่งและเร่งทำเร่งปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองรอดได้เพราะไม่งั้นถ้าวันนี้มันมีเสี้ยวแบบนี้มาอีกเราไม่รอดแน่เรายังไงก็ไม่รอดก็เลยเร่งทำความเพียรก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่เริ่มมาปฏิบัติธรรมจริงจัง
อืมกี่ปีฮะอาจารย์
ถ้าย้อนกลับไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยจะประมาณ ห้าหก ปีได้แต่ถ้าแบบจริงจังเลยเนี่ยประมาณสามปีแบบไม่ลดละเลยสามปี
ครับ
อ่า
เต็ม ขวนขวายสุด
อาจารย์ทำแบบนี้ไม่บวชไปเลยล่ะ
ๆบวชเดี๋ยวบวชแน่ปีหน้า
อ๋อ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ปีหน้าบวชคืออาจารย์เนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าสามปีในฐานะของฆราวาสที่อาจารย์จะสอนธรรมะก่อนหน้านี้อาจารย์ตัดสินใจจะไปบวชแล้วเมื่อวันที่อาจารย์เข้าใจธรรมะก็จะไปบวชแต่ด้วยภาระหนี้สินของเราเรายังไม่เหมาะแก่การบวชเพราะว่าเขาจะมีการถามวันที่เราบวชว่าเป็นหนี้ไหมถ้าเราตอบปฏิเสธว่าไม่เป็นเพื่อที่จะขอบวชเราก็จะโกหกก็ผิดศีลไม่คู่ควรต่อธรรมวินัยนี้อีกเราก็เลยตัดสินใจมาเคลียร์ทางโลกให้จบก่อนก็เคลียร์หนี้เคลียร์สินมาอาจารย์ก็ตั้งหลักเกณฑ์ไว้ว่าสามปีสองปีแล้วผ่านมา
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือปีสุดท้ายแต่เนี้ยก็คือนับเวลาเนี่ยก็คือช่วงปีนี้ของปีหกแปดเนี่ยเดือนเนี้ยของปีหกแปดก็จะไปบวช
อืม
แล้วมันมันต่างกันไหมอาจารย์สำหรับฆราวาสไปเป็นพระมันต่าง
ต่าง
หน้าที่ของอาจารย์จะต่างจากตรงนี้ไหม
ต่างเลยก็คือยุติการทำทั้งหมดที่อาจารย์ไลฟ์สดทุกอย่างก็คือยุติบทบาทการสอนธรรมะทุกอย่างการออกบรรยายธรรมทุกอย่างก็คือจบไป
อ๋อเหรอ
เมื่อไปบวชเนี่ยมันมีพระธรรมวินัยเนี่ยรักษาไว้อย่างน้อยเนี่ยเรียกว่านวกะคือผู้ใหม่ผู้ใหม่เนี่ยต้องบวชอย่างน้อยห้าปีคือห้าพรรษาพอเวลาครบห้าพรรษาแล้วเนี่ยถึงจะสามารถออกมาพูดได้ระหว่างเนี่ยก็ต้องถือนิสัยกับครูบาอาจารย์เพราะนั้นก็จะออกมาไม่ได้ยกเว้นครูบาอาจารย์อนุญาตพูดบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยตามเหตุตามปัจจัยแต่โดยมากก็คือไม่ได้ก็คือต้องผ่านห้าปีไปก่อน
ครับ ครับ
อ๋อ
ไม่เสียดายเหรอครับ
ก็ไม่เสียดายเพราะว่าทำให้หมดละ
อ่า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 
ทำตัวอย่างทำทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ที่เหลือก็ไปขวนขวายกันเอาเอง
แสดงว่าถ้าบวชครั้งนี้คือไม่สึก
บวชยาว
คือบวชยาวเลย
บวชยาวไม่ไม่อยากใช้คำว่าไม่สึก
อ่า
อ่าให้ใช้คำว่าบวชยาวก็คือบวชไปตามเหตุตามปัจจัยแค่ไหนก็คือแค่นั้น
อืม
เราอาจจะตายก่อนก็ได้มันไม่มีใครรู้ว่าได้อนิจจังมันไม่เที่ยง
อ่า
อย่างเราอย่างเงี้ยสองคนอาจจะตายก่อนอาจารย์ก็ได้อย่างเงี้ยไม่เที่ยง
แม่
อ่าและเก่งเก่ง
เก่ง เก่งกับโอ้ยแหม ไม่ไปเก่งกับพวกรถถังจิตเมืองนนท์อะไรอย่างนั้นไม่แหม ยืนยืนพับแขนอันนี้คืออาการอะไรฮะอาการแบบว่าเออ
นี่ อาการสันดานเนี่ยสันดานความชั่วความเลวมาแสดงออกมาชัดเจนอย่างเงี้ยนะ
สันดาน
แล้วอาจารย์แผนยังว่าจะไปบวชที่ไหนวัดไหนจังหวัดไหน
วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีก็จะไปอยู่กับหลวงพ่ออินทวายซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว เราก็ไปไปเป็นประจำอย่างเงี้ยไปหาท่านบ่อยๆไปใส่บาตรบ้างไปอะไรบ้าง